เลิศมากเป็นบีบอยเจ้าฮะใส่หมูเบี้ยว
ไม่บอกก่อน Welcome to Miami จ้ากำลังจะ
กระเป๋ามา
ท้าดา
ไม่มี
ถึงสักที เฮ้ยถึงแล้วไมอามี่ destination ที่ 3 ของพวกเราชาวคณะ อันนี้เป็นห้อง ซุกี้หม้อรวมจ้ะ
ซุมเกเท่า
ซุ่มกระเทยเท่าเกเท่าค่ะ โอ้เจ้าหะขนาดนัก เออ
เจ้าฮะ
เออ ถ้าใส่จีไป Secret Night วันนั้นกันเลิศนะ
จริง
นะ
ทำไมเราไม่ใส่เป็นนั้น
เออ บะบะแล้วนะ ไม่ต้อง อายุโอเคมามาแล้วนะ เดี๋ยวเขามาเมามอยนะ Secret Night
Secret Night นะวันนั้นน่ะ
ไม่ได้อู้เล่นๆนะ บันไดเนี่ย บ้านบันไดวนเนี่ย
กิ๊กไม่ถ่ายกันตอนที่ลาดกระบัง
ไม่ไหวไม่มีอารมณ์ถ่ายเลยถ่ายตอนแบบสว่างแล้วตอนเนี้ย คือสว่างแล้ว เดินไปหาซื้อแคปแตะ แคปแตะเอยอะไรเอยน้ำเอย เออโรงแรมที่นี่ไม่เหมือนที่ไทยนะ ทุกคนถ้าจะมาแบบเที่ยวอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่มี น้ำกดหนึ่งคน ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีน้ำเออกดแล้วเปิดเลยส่วนใหญ่เขาจะไม่มีน้ำให้กินในโรงแรมเราต้องซื้อเข้ามากินเอง
คนละเปิดเลยเหรอ
อ่ะคุณพร้อมหรือยังสำหรับการลงทะเล
เออ
ตอนนี้เราอยู่ ข้างล่างละ
ข้างล่างโรงแรม
โรงแรมตอนนี้คืออยู่ที่ไมอามี่
ตั้งกัน
มึงตกนะคะ
อย่าชนนะ
เดี๋ยวไปเอาก่อน
พี่โอมาตั้งเพ่
อุ้ยมีเนี่ยสอบนำตก
Let's go
ไปค่ะ
ปันลาดอยู่นะอีมินี่ใส่ครัว ก็ได้อยู่ เราอยู่กันตรงนี้เลย ตรงแยก Ocean Drive เลย ตรงถนน Five Street นี่ เดินลงไป ข้างๆก็จะเป็นทะเลเลย นี่เลยไปโอ Miami Beach and อย่างมา บอนชอน ปิด
ปิดใส่หน้าค่ะ ปิดเลย
เหมือนมันยังไม่เปิดอ่ะ เอาตาส่องกระจกดูอ่ะ
แบบ ปิดแบบคือยังไม่ได้สร้าง
มันยัง เออกำลังสร้างอยู่แต่ขึ้น location ให้แล้วเวอร์
ไม่ข้าวเดี๋ยวนะ
เศร้า แล้วอยู่ กำลังจะเดินไปร้านไทยอยู่ใกล้นี่พอดี ชื่อร้านอะไรนะ นิก
ไทยเฮาส์เซาบีช
เออ Thai House South Beach
หมวกงามมากนะ
ไหนนี่เหรอ เออเออหมวกเป็นสีสีเวอร์ ถึงแล้ว อ่ะ กินข้าวก่อน เริ่มแล้วอาหารไทยมื้อแรก ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดหมู ต้มยำปลา ปลาหมึกทอด
มาแล้ว
จานบะเล็กบะเล่นมากเลย
อาหารของเรา
จานนี้คือใหญ่กว่าหน้า ใจกว่าหน้าพี่โอจ้ะ
ที่นี่ก็น่า
ดอพอดอ
แล้วตอนแรกก็นึกว่าอาจารย์นี่นะว่า
พอดอ
หนู คนไทยเป็นว่า
คน
มันใหญ่นะคะตัว
ขายมันก็ยังใจดีบอกว่า
มันใหญ่นะคะตัว
จากอะไรสั่งคนละจาน
เออตัวสั่งกับอาจารย์เดียวแล้วก็ตัวไว้แบ่งกันต่ออีเป็นว่าอีหน้าบุญอีกอ่ะ
โอเค กินข้าวกันเด้อ
เสิร์ฟน้ำแบบสะใจมาก
ไม่เหลือ กินแบบ หมาให้ไก่ให้ไก่เหงาปุ่นนะกินจะเนี่ย
แบบไม่เหลือให้เลย
<laughs> เต็ม10ให้
10เพราะว่าตำส้มลำ
เออ ตำส้มลำแต่
ตำส้มลำมาก
เออ
ที่หนึ่ง ก็คือขูดถ้าเลขมันเหมือนกัน ถ้าถูกมันเหมือนกันก็คือถูก
เออ บออันนี้เป็นตัวเลข นี่ winning number จะไปเลยถ้าเลขนี่
อ๋อ
match กับตังหลุมนี้ก็จะได้
อ๋อ
ในรางวัล เพราะว่าไปคุยที่ออร์แลนโดแล้ว
ไหนพอละ พอละ
ซื้อ30
แล้วก็เอามาละ
ซื้อ30ซื้อ30ได้40วันนี้เขาซื้อสาวจะได้กี่บาท มาลุ้นกัน ให้คุกกี้ทำนายกัน
เออ มันเล่น
ถ้าซื้อรัฐไหนต้องขึ้นสตางค์รัฐนั่น
เออ
บ่สามารถที่จะไป
ข้ามรัฐใด
ข้ามรัฐสมมติว่าซื้อนี่ไปโอไปบินไปดีซีแล้วแต่ไปโอนไปคูณดีซีแล้วมันนั้นถูกอ่ะไปโอต้องปิกกลับมาคืนเงินตีนี้
เออ
เออ
มันเป็นของรัฐไหนรัฐนั่นเนาะ
ใช่ของรัฐไหนนั่น แต่ว่าถ้าเป็น Powerball Mega Million ซื้อไหนก็ได้ ขึ้นเงินไหนก็ได้ถ้าถูก
มันคือรางวัลใหญ่จ้ะก็
ฮะ
มันคือรางวัลใหญ่ที่เขาถูกเป็นร้อยล้านนะกะ
เออ นั่นคือรางวัลใหญ่เป็นร้อยล้านนะอันนั้นคือนั่น
อ๋อ
มาลุ้นกันว่า
มันรู้กันค่ะว่ากระเทยจ้ะ
มีโจกไหม
มันโจกมันใจหรือเปล่านะคะ
เออ มาโจกเหมือนใจไหม
โอ้ยถูกนี่คือ
นี่
เท่านั้นนะ
1 ล้านนะ win up to มีสูงสุด1
1 ล้านนะคะ
ล้านนะ อันนี้สูงสุด 1 ล้าน
ล้านดอลเลยนะ
อันนี้สูงสุด2 ล้านนะ
นะ
ส่วนนั้นเลยนะ
โอ้ย
อ่ะ เอาสีแดงเหมือนกับเสื้อเลย
เออมันจกมันใจอีก
มันจงมั่นใจ สาธุ
สาธุเจ้าตีเจ้าแตงเจ้าแทนเจ้าพีเขา เอออันเนี้ยกำลังหมด
เออ
นี่โนเซเว่นงาม
เซเว่นงามอยู่นี่ นี่พี่โอบอกว่าอันนี้เซเว่นงาม
เซเว่นงามเป็นงามละ
เซเว่นงามแต่แถวแถวบ้านเรามันจะมีอีกไหมนะซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
มีอยู่ก้าไปทางพุ่นอ่ะ
เอาตรงไปทางนู้นดูก่อนเนาะ
อืม
ถ้าแบกหน้ามันตอนนี้ไปกับสกาย บ้านเรานี่บอกพี่โอ
อ๋อ
เนี่ยรถทีม
รถมีผูง เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ปั่นเซิร์กไปกันสองคน
เพราะว่าจะมีรถทีคู่แล้วก็จะไปเลย
เออ มีตะกร้าตั้งหลังเห็นนะ
อันนี้มันเรื่องเจ้าก็เป็นประดับประได
อ่ะแต่มีที่เช่ามีเช่าใช่ไหม อ๋อ มีที่เช่า เออเลิศอยู่นะ
แล้วก็ไปกับกูไอ้ก็อี
ไปทำกู ปั่นข้างคนละขอน อ่ะ เป็นยังไงพี่โอ บรรยากาศทะเลทีนี้
รถนะมันไม่ร้อนนะ
ให้ความรู้สึกเหมือน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เชียงใหม่ที่มีทะเล
เออ
เออเนาะ
เออเพราะว่ามันเหนียว
มันบ่เหนียว
อืม
มันบ่เนื้อบ่นะอ่ะ ปกติถ้าอยู่บ้านเรามันจะมีลมห่อแล้วมันจะ
ใช่แล้วมันจะเหนียว
เหนียวเข้าหน้าเข้าตา แต่นี่คือเย็นเย็นสบายสบายห่
ใช แดด
รือว่าเรามาหน้านี้ด้วย
ถึงว่าแดดจะออกแต่ก็เย็นอยู่แต่ว่าเย็นนะมันจะร้อนอ่ะ
เออ เออ
แค่เนี้ยที่ว่าทะเลทะเล
อยู่ไรเก้าไม้พ้นทะเล
อ๋ออ๋ออะไรก็มาพูดถึงครับ
แล้วก็ไม้พ้นทำกรรมไรเก้าไม้นี่ก็จะเป็นชายหาด นี่นี่ แต่สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วย ซุมคนซุมร้านข้าว
ซุมคน นะ ซุมคน
ซุมร้านข้าว แต่ไม่รู้ซุมเกย์เขาอยู่ตรงไหนกัน
เออเราหาร้านซุมเกมไหมซุมเกเทา
หาร้านซุมเกย์ <laughs> ซุมเกย์เทาไม่รู้อยู่ไหน
อืม แล้วก็มานั่ง ดูพนักงานหล่อมาก
ฮะ
พนักงานหล่อมากแม่
เออพนักงานอะไรนะโอ้หมอขนาด
รอแล้วแบบที่พ่อนะอาดิดาสเลยพนักงานรอเหมือน
เหมือน
เบนสัน
เออเบน
เบนสันบอลนะที่
ที่แกมมี่ไงแกมมี่โซสุสีฟ้านะ
เหมือนเลยนี่ว้า
เดี๋ยวจะซื้อหมวกเลย
จะซื้อหมวกเลยค่ะ
สถิติซื้อหมวกประมาณ10แกนแล้วหมวกอ่ะ
กุ้มแต่ก็บอกว่าเอาแหมมาแหมแบบแย่เลือกมันเหมือนเอง ให้ดูผู้ชาย รอเหมือนนอนนะ รออีพูดเรื่องนะ
เนาะรอทุกคนเลยเนาะ เลิศอู้นี่ไปโอ้แล้วระเบิด
รอ
กลับแล้ว
ยังไง
หล่อมากหัวนมสีชมพูเลยอ่ะ
เนี่ย Miami Orlando Florida เนี่ยยังไม่ได้เติมเกย์เลยนะ
มา USA ไม่เติมเกย์หรือเปล่าอ๋อไปนิวยอร์กเติมเกย์แล้ว
เติมเกย์แล้ว
Are you okay mama
เติมเกย์ชามไป Secret
เออเป็น Secret Night
เติมแล้วเติมชาม
เดี๋ยวเราจะมากลับมาเล่าให้ฟัง เรื่อง คืนบาป Secret Night ฟ้าปีโอไปเปิดใจสาวแต่เวอร์ เดี๋ยวก่อนมาเล่าแทบจังหวะมานั่งเล่าดีๆดักๆเชิญเลย
ไปเล่า
Secret Night โอ้ Are you okay mama Secret Night ตอน Are you okay mama
Are you okay mama
เออ
แค่นี้ก่อนกูคิดใจหลายเด้อแค่เนี้ย
11 35 40 13ไม่มี37ไม่มี38เรียงกันว้ายคูณห้า
ได้เหรอ
10 บาท
ได้ 10 บาทโอ้ยทำไมไม่ได้เยอะๆอ่ะ
ได้20เนาะ ตกใจเลยคุณนะ
โอ้คูณห้าเลยนะ
ประโยชน์ไม่ได้เหรอ
พี่ผมไม่ได้ซื้อ ถูกหนึ่งใบอีกสองใบ เดี๋ยวมาตรวจดูว่าถูกจริงหรือเปล่า
ได้1,000เนาะ
ได้1,000ได้1,000พี่ดูโอเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ไม่เอา
ถ้าพันเนี่ยกูเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เจ้าที่
ลงไปเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องเป็นรูปดาว สรุปว่าได้แค่อันเดียว คูณห้า คูณห้าได้2 บาทคูณห้า 5 2 10ได้10 บาทซื้อมา10 บาท ไปทะเลกันจ้า หลังจากที่ชาร์จพลังกันอย่างดุเดือด หลับกันจนเอายังคือพี่โอ หลับ 15 ชั่วโมงพุ่นวันนี้ ตื่นมากินข้าวหลับต่อ นี่เตรียมพร้อม
ไปคุก กรดไหลย้อน
นี่แน่
ได้เลิกได้ยามแล้วค่ะ
ไปผจญภัยในบีช
รัก
รับวันคำปิโอชูเฮย มาทะเล เหมือนมา jet lag เอานี่
จริงมันจะแหลกที่นี่
มา jet lag เอาที่นี่
ก็ไม่ได้พักได้ผ่อนเลย
นี่เราก็จะไปทะเลกันนะจ๊ะ เดี๋ยวแวะเอาผ้าเช็ดตัวก่อน พูดอะไรกันอะไม่ได้ยินด้วยอะพูดอะไรกันอยู่
ว่าเห็นอะไรนะ
บอกว่าเห็นหลังว่า ถ้าเห็นหนังหัวพี่บอกพี่ด้วยนะ
เช็คความเรียบร้อย
เดี๋ยวมันจะออกมาแล้วนี่เลยบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นหนังเอ้ยไม่เห็นหัวเห็นแต่หนังหัว
ไม่เห็นหัว เห็นแต่หนังหัว <laughs> ว่าบาปแม่เวอ
ว่าแบบมากล้าชอบกับกูมาก
ร์ เอ็นดูแม่เลอสูบดีคบแม่หลาย
เมื่อก่อนผมกูก็อุกวะ
ได้ไหม
<laughs> ข้าอาบน้ำต่อจากอาบน้ำต่อจากปีโอสู่ก็นึกว่าปีโอมาสบาย ผมรุดเป็นวิกนี่
อีงาม
<laughs> เต็มมองน้ำ
อีงาม
<laughs> ออกมาถามพี่โอพี่โอมาสบายหรือเปล่า อ๋อ ผมร่วงตามวัย
ปกติ ปกติค่ะ
ตามวัยจ้ะ นี่เอาหวยมาด้วยเต็มหวยมาเนี่ย จะไปขึ้นเงิน 10 บาท ได้เงิน10 บาทถ้ามารู้เหรอ
ไม่ต้องกับแม่เหรอ
ไปขึ้นเงินหวยก่อนครับเบบีได้เงิน10 บาท ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ ซื้อมา10 บาทได้10 บาท เศร้าเวอร์
จะซื้อสามแผ่นนะ
ซื้อ3แผ่นซื้อ3แผ่น แผ่นนั้น5 บาท ซื้อ20ได้10 บาท เสียขาดทุนอยู่ดี
เห็นเขาตีไหม
อุ้ยอยากได้กำไรข้อเท้าจัง ใส่ไหมพี่โอ
มันมีโชคลางนะ
หรอ
เซส
A few moments later. A few minutes later.
เอาเกิดอย่างขึ้นพี่โอ
ดีนะ
เกิดอย่างขึ้น
โดนล่อซื้อค่ะ
<laughs> ร้านขายมีด
กูอะตอนแรกว่านูโนโนไม่ฉันไม่คิดค่ะว่ากี่บาทฉันไม่คิดหรอกอ่ะปุ๊บปุ๊บใส่ใส่ปุ๊บว่ะเอ๊ะมันล่อซื้อแน่ๆละไปปุ๊บอะไรซาว
นี่ ให้หลับตาเวอร์หลับตาโชคเสียงทายคุกกี้เสียงทาย เอาเร็วสูเขาเนี้ยเด้อแต่จะกึดแต่จะกึด30นี่บอกว่าโอ้30เลยคะแป้งไปก่อน
กูถอดเลยนะคะ
30 สาวนี่กับแป้งน่ะ
มันบอกว่า
โอ้อะไรซาว
ให้โปรโมชั่นเธอ20 บาทก็แพงอยู่ดี
นี่
ตัวอันละ10อันนี้อันละ10อันละ10แต่
แพงมาก
700นะนี่มดนี่
10 10 700นะคะ
เนี่ย700นะนี่ป้ากู5 บาท5 บาทที่แปลว่า5 บาทอ่ะ
ไหนดูหน่อย
5 บาท
เหมือนต้องมนต์เมื่อกี้
ต้องมนต์มาก
ถ้าพี่โอของคือรับตาว่า
มันทำเหมือนแบบว่า
รับตา
เอาที่ทำให้หลับตาเลือก
เออ
ดีนะ
ตายห่าโดนล่อซื้อ
อีห่า
ต้องการแบบไหน
เออ ก็นั่นแหละคือถือว่าเผื่อจะอาจจะโชคดีก็ได้ แล้วก็มองใน
ดีนะ
มองในแง่ดี นี่มันก็เป็นรูปอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไร eye eye นะ
Evil Eye
Evil Eye อยู่นะ อันเนี้ย นี่ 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 นี่
I'm good, thank you.
เนี่ยอีนิกตอบ อีนิกตอบ I'm good, thank you.
หลอดไป
ถ้าพี่โอ
I'm good.
ถ้าพี่โอหลับตาเสี่ยงทายแล้ว
หลับตาเสี่ยงทาย อีเวรเนอะ
งงงๆ ซะแบบงงๆ อ่ะ โอ้ย มิติใหม่
ตอนแรกถามกี่บาท ไม่บอกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันให้เธอ
เออ
ได้ให้ก็ให้สิ เอามา
ปุ๊บ ถ้ากำเปิดโทรศัพท์มาเลย
เปิดโทรศัพท์เลยเจ้า เอาละซาว
เปิดโทรศัพท์มือสแกนเงิน
ซาวเลย
โอ้ย ฟีลนักท่องเที่ยวสุดๆ เลยอ่ะ เจออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูถอดให้คืนเลย เอาตังค์กูคืนมา
ใส่ตีนนี่
ใส่ข้อมือข้อตีนก็ได้ เขาบอกได้สีแดงมา เออ ใส่ฝั่งเดียวกันก่อน
ก็ไม่แน่อาจจะโชคดีก็ได้นะ
เออ อาจจะได้หำนะ
ก็ไม่แน่นะ
เอาแบ่งคนละอันสิ ได้แล้วว่ะ
เอ้า
เอาก็นี่ไง
แบ่ง
ก็ไม่แน่นะมึง
สีแดงก็ได้
มึงต้องไปเบลอ
ต้องเบลอเหรอ
ไม่
โป๊เปลือยเหรอ อ่ะ ถ่ายอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ
ได้หมด ไม่ใช่โป๊มาก
เป็นไงบ้าง
สวยงาม
เออ วิวเหรอ ทะเลเหรอ
เหมือนฝันเนี่ยงาม
ยังขึ้นรูปก็พอ ยังขึ้นรูปวิดีโอก็พอ แบบบริทัศน์
ปิ้ง อยู่นะ รีทัศน์ก่อน ไปตู้ก่อนเนาะ งามมาก
ทะเลงาม ท้องฟ้างาม ทะเล ทะเลหล่อมาก ทะเลเลิศมาก
ก็คือว่าเฮาวาดฝันพอไมอามี่เนาะ เฮาได้ยินมาเมินแล้วเนาะ ไมอามี่เนาะ นี่มันจะงามจริง
เออ บรรยากาศดี ไวบ์ดีมาก
จริง คือทะเลงามมาก
เออ นกขี้ย้อยกันเลยค่ะตะกี้ อย่ามาขี้ใส่ฉันนะ
อย่านะ อย่ามาขี้ ถ้าเฮลิคอปเตอร์ อันนี้คืออยู่มือนี่จะได้
เขาเป็นสำรวจหรือเปล่า
ดูว่า
ดูความปลอดภัยไง
อ๋อเหรอ
คนจมน้ำดิกน้ำไหม
อ่ะ ช่วง
รูพ่อ
เรื่องเล่าสาวเสียว
เปลี่ยนช่วงแล้วเหรอ
เป็นช่วง เรื่องเล่าสาวเสียว วันนั้น เอาไปบอก เปลี่ยนไป ช่วงวันก่อนที่นิวยอร์ก
ห่าอย่าง
ช่วงอะหยังก็ อะหยังก็ Secret Night
Secret Night
จะเล่าให้ฟัง เปิดประสบการณ์ เปิดประสบการณ์อีนี่โตย ครั้งแรกในชีวิต บ่เกยฮู้มาก่อน แต่ว่าคนตี้ฮู้ก็คือ
ไม่ นี่ฮู้จักเปื้อนแหมกำว่า ไปอันนี้สิ
เออ Secret Night
Secret Night อันนี้สิ มันจะได้
สถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งหนึ่ง
ใช่ เป็นสถานที่แห่งหนึ่ง คือเราก็ไม่รู้ เราก็ว่าฝันว่าจะเป็นแบบโชว์ เป็นเหมือนแบบอะไรต่างๆ
เออ เหมือนที่มีตี้ไทยเนาะ เหมือนตี้ไทย
ใช่ ก็คือแบบ เออ เป๋นโชว์ เป๋นอย่างอี้ บ่ได้ อี้นะหนู
เป๋นผับของซุมเก้ง
เป๋นซุมเก๋
ซุมเก๋
เนี่ย เฮาสอบไปผับเก๋อยู่แล้ว เออ เฮาก็เลย อ่ะ ไป สู่เขาไปผ่อโชว์กั๋น เออ นู่นนี่ปุ๊บพอไปถึงปุ๊บ
ซุมเก๋
แหน อีเวทีมันมีไหน ไหนเวทีโชว์
บ่มี
ไหนเสียง ไหนเพลง ไหนรำวง ไหนเอ๋ยเนี่ย บ่มี ปุ๊บ
บ่มี
มันเป๋นห้องโล่งๆ
มันเป๋นเหมือนผับ
ลานโล่งๆ เป๋นผับ
แล้วก็มีมืดๆ สลัวๆ
แล้วก็มีคนยืนจุ่มข้างนั่นนี่
แล้วมันจะมีตี้นั่ง มีตี้นั่ง แบบขอบๆ ขอบๆ ขอบๆ
เออ เสร็จสักกำ เฮาก็สั่งกิ๋นไปสักกำ จุ่มตังเหนือเนี่ย
เออ
จิกั๋น
เออ
จิกั๋น จิ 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 จิกั๋น จิ จิ สักกำ กอดกั๋น เออ กอดกั๋น บ่เป็นหยังหรอก ความรักอี้นะ ปุ๊บสักกำ นัวๆ นะ
นัวๆ
เพลงผงนัวนะ ปุ๊บสักกำ
ลินีเดินจงกรมไปดู
สักกำปุ๊บ เอ๊ะ มันยิ่งกว่าผงนัวนะ คือแบบถ้าเหล้าลงอะ คลิปนี้จะปลิว คือเนี่ย
มันมีการกินกล้วย
มันคือการต่างๆ
เออ มีการกินกล้วยกันเกิดขึ้น
ประมาณนั้น
เออ แล้วเรื่องตี้ตลกคือ มีซุมเก้ง ซุมเกเท่าเอเชียสองคน เป๋นดูเป๋นทรงผู้จายมากเลยนะ เดินเข้ามานั่งปุ๊บ แล้วสองคนแรกเขาก่ำลังกิ๋นกล้วยกั๋นอยู่ แล้วบาดนั้น ปี้โอย่าถามมันเนาะ
ก็คือว่า ก็คือเหมือนเข้ามานั่งตังข้าง แล้วก็ผ่ออี้นะ แล้วแบบ ขอแจมหน่อยได้ไหม เออ มาบอกขอแจมหน่อยได้ไหม
แต่นั่งผ่ออี้เลยนะ
ผ่ออี้นะ กูเนี่ย นี่กว่า โอ้โห เดี๋ยวก็ผ่อแต่ผ่อว่าอี้
แล้วปี้โอพากย์ไปเสียงกำเมืองเลย
โอ้โห เดี๋ยวก็ผ่อแต่ผ่อว่าอี้สักกำ สองคนให้จะว่า ก็พอละ อ่ะ มา
สุกี้หม้อรวม
โอ้ย นึกว่า โอ้ย จะได้กับมีมดอีก
สุกี้หม้อรวมเลย
จากนั้นมานั้นก็เป็น
เต็มไปด้วยสุกี้หม้อรวม สุกี้หม้อรวม และมีชะนีหนึ่ง
ซึ่งเรา
เพียงคนเดียว
ซึ่งเราก็ไป
นาตาชา โรมานอฟ
เป็นนาตาชา โรมานอฟ
แต่ใส่หมวกหนาวโหดเพ งอนเนี่ย
เป๋นนาตาชาแน่หนู ยังไงอะ
แล้วแฮงดึกน่ะ คนก็ยิ่งหลาย เบียด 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 แล้วเป๋นว่าเป๋นคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์เขาก็ไปแหมรอบนึ่ง เขาไปแหมร้านนึ่งก่อน แหมร้านนึ่งเขาบอกว่าทีเด็ดนี่เนาะ เดินไปเซาะหาหยังกิ๋น เต้าเวลาผับเปิด อุตส่าห์แบบว่าไปอยู่ใก้ๆ ทนลมหนาวแล้วหนาวหนาว แล้วปากั๋นย่างไป 10 กิโลปู้น แล้วมารอปุ๊บ เปิดประตู๋ผับเข้ามา เปิดประตู๋ลงไปปุ๊บ no lady
No lady หน้าจางเลยค่ะ เนี่ยอย่าง แล้วรอเป็นเกิงคืนเลย
เออ ไปอันเก่า
ไปอันเก่าค่ะว่ากูไม่ยอมกูไม่ยอมเด็ดขาด
เออ
ไปอันเก่ามันนึกว่าอันเก่าแบบอย่างเก่าเหลียเก่าก่อนเพราะว่าถ้ามันเสาร์
เออไปอันเก่า โอ้แล้วคนโอ้
คนประมาณ1 ล้านคนคูณร้อยไปวันทัน
แล้วเหมือนรวมเอาคนที่หน้าตาดีที่สุดในนิวยอร์กมา
ในนิวยอร์ก
รวมกัน เป็นซุกี้หม้อรวม ถ้าใครอยากดูหลังไมค์เนาะใครอยากดูหลังไมค์
ไหมเพราะว่ามันจะปิว
เออ เออมันจะปิว แล้วเป็นแบบว่า ทุกคนแบบดื่มด่ำ
ดื่มด่ำในความ นี่กับมูจะว่าจะได้อะหนูมันบรรยายมาได้อะ
แล้วพี่โอช็อตนี้คือฮาที่สุดเป็น Talk of the Town และพี่โอก็เป็นแถมคืนที่เป็นผู้หญิงคนเดียว เป็นอีกหนึ่งคืนที่นาตาชาโรมานอฟได้เข้าไปสำเร็จ
ก็คือเขาคือเขานะ
เออ แล้วการ์ดนี่แน่นมาก
เออ
คือหมูยิงขึ้นมาเลยปกติหมูยิงขึ้น มันจะมีพับอยู่ตรงรวมแต่ด้านบนน่ะจะหมูยิงขึ้นแต่การ์ดกันแน่นแต่พี่โออะขึ้นไปได้ทุกรอบขึ้นไปปุ๊บแล้วมันกับเบียดเซียมันจะเป็นเหมือนเป็นโค้งตัว U เป็นตัว U
เออเป็นตัว U
เป็นตัว U
เป็น U แห่งความรัก
เออทุกคนจะมี <laughs> แล้วมีเขาเนี่ยสวมเสื้อผ้า
ส่วนสภาพพ่อทุกคนอะเปิดหมด
สุกี้หม้อรวมกันสภาพคิดภาพตามคิดภาพตามทุกคนเปิดอีสามคนนี่ใส่เสื้อกันหนาวและแน่นเดินเข้าไป
แน่น
แบบมาดมั่น เก้งคนหนึ่งว่ายน้ำหาพี่โอแล้วก็ถามว่า
ปุ๊บ Are you okay mama กูแต่แล้วกูหันหน้าหนีค่ะกูสาถามกูสามแบบ Are you okay mama กูว่าอืมจะมาซะหน้าซะแตกว่าลำเหลียอีก
Are you okay mama
Okay mama
อุตส่าห์เป็นนาตาชาแล้วยัง
กูสาเป็นนาตาชาโรมัน
ตลกม่วนใครมานิวยอร์กต้องแวะไปบอกเลยเนาะต้องไปต้องไปเนาะหลังไมค์
ไปนะ หลังไมค์ดีกว่า
เดี๋ยวบอกรายละเอียด detail การเข้าค่าคงค่าเข้านู่นนั่นนี่เนาะโอเค เรื่อง Secret Night ก็เพียงเท่านี้จ้ะ
แต่ตอนนี้นิวยอร์กไมอามี่หล่อมาก
เออไมอามี่หล่อหล่อมากไมอามี่โป๊มากตัวเนี้ย
มีโปมากตอนเนี้ย
เออโป๊มากเออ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 สาบน้อยวันผูกเขาจะไปอย่างก็
วันพุธเขาจะไปนูดบี
อีไม่นี่ตึงหมดเลยเฮ็ดมาลาบ
ก็มาถึงที่แล้วเนาะเจ้าถิ่นก็จะพาไปเนาะ
โอเควันผูกเจอกัน
ค่อย
แล้วที่จะไป
มีเรื่องเล่าอะไร
เออค่อยว่าจะมีเรื่องเล่าอะไรอีกแซ่บๆแต่วันนี้ขอไปดื่มด่ำกับการนอนอาบแดดก่อน มาดูกันว่ากับปีโอกับไทยไปแล้วน่าจะมาก
มันแล่แล้วค่ะ ตอนเนี้ยค่ะ
เออคลินิกเตรียมเข้าเลยค่ะ
ฝ้า
ป้าเลยค่ะ คุณผู้ชมคะดูสิอะสนามวอลเลย์บอลชายหาดมีประมาณ100เลิศ มันจะไปไหนจ้าพี่โอ
ฮะ
ทำคอนเทนต์เสร็จแล้ว กลับห้องไปหลับก่อนแล้วคืนนี้
ไปหลับ ออกไล่แล้วเหรอเออออกล่าว่ะออกเที่ยว
ออกล่า ออกเที่ยว ไป เราจะไป อาบน้ำหลับแล้วก็คืนนี้เจอกันวันจริง
เรา ยมนะครับ
ไปไหนเดีย
เราอีก
ต้มมาม่า เจอเลยคืนนี้ ตอนนี้เราออกมาท่องราตรีกันแล้วนะจ๊ะ
ราตรีหนาวมาก
รูบิโอด กอดอกสุดอย่าง
คือแต่เจ้าห้องเดียวหนาวมาก
มันความรู้สึกเหมือนอย่างก็บิโอบอกแต่แก
เหมือนพัทยาอยู่
พัทยาที่มีลมหนาว
แต่พัทยาแบบฉบับหนาว
แบบฉบับหนาวแล้วมีผู้ชายหล่อเยอะ สายฝ่อนี่ต้องมาเนาะทีนี้เนาะแค่เปิดประตูออกจากโรงแรมมาคือเล
จริงผู้หล่อมาก ผู้ชายิเดินไก่ฟิวกว่าเขา
ศ โอ้ยเดี๋ยวเขา คือรอ ทุกอนู ใครที่อยากหาฝอแบบดีๆแนะนำให้มาเลย ไป
มันจะเป็นเพลงแบบ
มีใต้มีใต้
โจโจนะอุ้ยหล่อ มาได้หล่อ
ไหน แต่
น่ารักอะผู้ชายหล่อ
เนาะคนหล่อมันมีทุกที่เลยเนาะ ทุกจุดเลยอะ
แต่มันมีหล่อเยอะอยู่เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบฉีก
เนาะ
เขามาแบบ อาบแดดแต่เจ้าหมอโคตรชอบใจอาบแดดเวอร์
แต่มาอยู่นี่กี่คืนแล้วก็สองคืนที่สองเนาะ
วันนี้คืนที่สอง
กลางหาได้ออกที่แอลกลางคืน อุ้ย CVS อยู่ใกล้บ้านเลยไม่เคยได้เดินมาตรงนี้นิก CVS
ก็เป็นน้ำนี่นี่ไง คือน้ำที่แรกอ่ะ
หมายถึงว่าไม่รู้ตอนแรกอะว่ามี CVS ตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวใส่ชุด แล้วคนอื่นๆที่มาเที่ยวกัน
เราเปิดใจเดรสกันนะ
เป็นชุดเดรสชุดแบบว่า
โอ้มันได้ดีสองคนได้ดีมาก
เนาะ เนี่ยมันอย่างนี้ทุกคนเลยนะมันอย่างนี้ทุกอนูเลยนะบอกเลยว่าเดินผ่านทุกจุดจะมีอย่างนี้หมดเลย วิเนี่ยตรงนี้เริ่มเป็นเหมือนอะไรนะ อะไรนะพัทยา street อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะที่พัทยา
Street House
ไม่ใช่ street อะไรนะ อะไร street
Running Street
ไม่ใช่อะไรนะ อะไร street นะ
Streetwear
ไม่ใช่เราดีๆไม่ตลก
Walking Street
Walking Street คิดไม่ออกจริงๆนะเนี่ยไม่ได้มุกนะ <laughs> เหมือนพัทยา Walking Street นี่มันเลิศมัน night life มากค่ะคุณผู้ชม พ่อแม่โอ้ยหนาว
แต่คือมันไฮไลท์
สาวขาดอง
แต่หนาวมากตอนเนี้ยทำไมหนาวได้ล่ะ
ลมจากทะเลแอตแลนติกไง
ลมจากมหาเหรอ สะเหรอ
มหาสมุทรแอตแลนติก
หนาวอะหนาวเย็นม่าก
ที บักแจ็คจมน้ำ
อ๋อ
ก็คือน้ำนี้
หนาวมากเลยอ่ะ
เนื่องจากว่านูดบีชที่พวกเราไปไม่สามารถอัดคลิปวิดีโอถ่ายอะไรใดๆได้เลย เพราะว่าไลฟ์การ์ดคอยเป่านกหวีดตลอดเวลาค่ะ จึงไม่สามารถเก็บภาพมาฝากได้ ส่วนใครที่อยากจะมา จะบอกว่าดีมาก เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ดู มันเลิศมาก ตื่นมามีแต่ขลำ ขลำเต็มไปหมด เต็มหาดคุณ อย่างยง สิ้นสุดทริป 3 อาทิตย์ ตอนนี้กำลังไปต่อที่วอชิงตันดีซี และที่นั่นหิมะตกจ้ะ เจอกันอีกที วอชิงตันดีซี ตอนนี้กำลังไปเกต โอ้ย ตื่นเช้ามากเลย โอ้ย ไมอามี่เป็นทริปที่ค่อนข้างจะประทับใจมาก เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย